ว้ายไปละนะ <sighs> นี่จะดูแต่โทรทัศน์ไม่ได้นะ ไม่เกี่ยวกับพี่สักหน่อย จะว่าไปแล้วมันก็แปลกอยู่นะเนี่ย บันนิกบันนิกเออ ว้าว น่ารักจังเลย ฮ่า ยายนั่นอีกแล้วสินะ ในเวลาสำคัญแบบนี้ยังจะเรียกฉันไปอีก มีอะไรงั้นเหรอ ถึงจะเรียกฉันมาเนี่ย โลกจะสลายแล้วเธอต้องช่วยฉัน เพียงแค่ฉันทำไม่ได้หรอกแล้วก็ คราวเนี้ยฉันไม่ได้มาต่อสู้เหมือนครั้งที่แล้วด้วย สรุปเธอต้องการให้ฉันช่วยชินนะ ก็ได้ฉันช่วยได้แต่มันไม่เกิดขึ้นหรอก นี่ พี่สาวฉันอะมานานเกินไปแล้วนะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ เอ๊ะยายนั่น teleport ฉันมาที่นี่เหรอ งี้คอยดูเธอ ว้าว พี่เธอได้ออกรายการด้วยล่ะ อะไรล่ะนั่นน่ะ โดนฟุตบอลอัดจนน่วมไม่ใช่เหรอ เออจริงด้วยนี่